สวัสดีค่ะ มิวนิสาชนสังคประดิษฐ์ Marketing Strategy บริษัทไข่หวานบ้านซูชิประเทศไทยจำกัดค่ะ วันนี้นะคะมิวเองเนี่ยขอนำเสนอนะคะแฟรนไชส์ธุรกิจไข่หวานบ้านซูชิสำหรับคนที่รักการประกอบธุรกิจร้านอาหารนะคะ รวมทั้งคนที่รักอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไข่หวานบ้านซูชิของเรานะคะ เป็นแบรนด์ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเมนูหลักก็คือซูชินะคะ มากกว่า 70 หน้าค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีเมนู à la carte อื่นๆ มากมายนะคะสำหรับอาหารญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นซาซิมิต่างๆ หรือเป็นข้าวด้งหน้าต่างๆ ก็มีหรือแม้แต่เมนูดองนะคะ ที่ขณะนี้เนี่ยเป็นที่นิยมอยู่ก็มีนะคะไข่หวานบ้านซูชิของเราทุกวันนี้เนี่ยเรามีสาขาทั่วประเทศไทยอยู่ที่ 230 สาขาด้วยกันนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่เราก็ยังคงเปิดรับลูกแฟรนไชส์นะคะ ที่สนใจมาทำธุรกิจไข่หวานบ้านซูชิร่วมกันและเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ โดยค่าสิทธิ์แฟรนไชส์ของเราอยู่ที่ 600,000 บาท แต่ 600,000 บาทของเรานั้นนะคะ ผู้ประกอบการเนี่ยจะได้รับสิ่งต่างๆ มากมายจากเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอบรมก็ตามแต่นะคะ เราจะอบรมให้กับคุณนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มเลย ตั้งแต่คนที่ทำอะไรไม่เป็นเลย ไปจนถึงเป็นเชฟมือหนึ่งได้เลยทีเดียวนะคะ การอบรมเราดูแลตลอดระยะเวลานะคะ ทั้งอบรมที่ master เองก็คือศูนย์ฝึกอบรมของเรา เรามีศูนย์ฝึกอบรมให้นะคะ และนอกจากนี้แล้ววันที่เปิดร้านเนี่ยเรายังมีทีมงานของเราคอย support ที่หน้าร้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังมีทีมงานนะคะ ที่คอยดูแลตลอดอายุสัญญาของผู้ประกอบการเลยนะคะ ซึ่งอายุสัญญาของเราเนี่ยอยู่ที่ 3 ปีนะคะ แล้วก็ต่อสัญญาอีก 3 ปีไปเรื่อยๆ โดยไม่มีค่าต่อสัญญาใดๆเลย เรียกได้ว่าต่อสัญญาฟรีไปเลยนะคะ เพียงแค่คุณผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเราเท่านั้นเองคุณก็สามารถที่จะต่อสัญญากับเราได้เลย นอกจากนี้แล้วนะคะ ในวันที่เปิดร้านเปิดสาขาเนี่ยเรายังมีเซต first order ซึ่งเป็นเซตเปิดร้านเซตใหญ่นะคะ ให้กับผู้ประกอบการไปเลยนะคะ รวมทั้งระบบ POS ด้วยเช่นเดียวกัน เรามีระบบ POS รองรับให้มีเครื่องนะคะ ให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียค่าฟรีใดๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งรายเดือนหรือรายปีนะคะ จ่าย 600,000 ทีเดียวจบเลยนะคะ เพียงแต่ว่าผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะเลือกรูปแบบหรือขนาดของร้านของตัวเองได้เองเลยนะคะ ว่าต้องการที่จะให้ใหญ่แค่ไหนนะคะ รวมทั้งเราจะมีน้องไข่หวานอย่างนี้นะคะมิสเตอร์ไข่หวานเนี่ยที่คอยช่วยในเรื่องของการทำ marketing ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ marketing ที่เป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามแต่นะคะ หรือแม้แต่การทำ Delivery นะคะ ทางแบรนด์เราเองเนี่ยก็ได้มีการดีลนะคะ Special GP นะคะสำหรับ Delivery ให้กับผู้ประกอบการที่เป็นแบรนด์ไข่หวานบ้านซูชิเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเพิ่มช่องทางการขายต่างๆ ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ขอฝากร้านไข่หวานบ้านซูชิแบรนด์ไข่หวานบ้านซูชิและโมเดลใหม่ของเรานะคะนั่นก็คือน้องไข่หวานบ้านซูชิโกนะคะ เป็นรถโมเดลใหม่นะคะ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้า ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สามารถขายซูชิได้นะคะ ไปยังปลายทางหน้าประตูบ้านให้กับลูกค้าได้เลย รวมทั้งงบลงทุนเนี่ยก็น้อยลงกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเข้ามาที่งาน Smart SME 2023 ในครั้งนี้นะคะ จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษก็คือเป็นโปรโมชั่นค่าแฟรนไชส์ที่ลดลงทันที 100,000 บาทเลยนะคะสำหรับตัวโมเดลไข่หวานบ้านซูชิโกตัวนี้นะคะ ดังนั้นแล้วถ้าใครสนใจวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 นี้นะคะ เจอกันที่ Impact เมืองทองธานีบูธ A17 นะคะ เจอกับมิวแล้วก็น้องๆทีมงานของไข่หวานบ้านซูชินะคะ และเรายังมีซูชิมากมายนะคะ ให้กับทุกท่านเนี่ยได้ลองเลือกทานกันด้วย เรามีโปรโมชั่น 10 แถม 2 ฟรีพิเศษไปได้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับไข่หวานบ้านซูชิค่ะ ขอบคุณค่ะ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187